จริงๆแล้วเรา เราอย่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่อันนั้นเราอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้สนใจเรา ใช้ชีวิตให้เรามีความสุขชีวิตเรามาไกลแล้ว เรามาไกลเกินที่จะเฮฮา เฮเฮเฮฮ่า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 แล้ว เราไม่เฮฮาฮาใครแล้วเรา กระเบื้องแน่พี่น้องกระเบื้องคุณภาพชีวิตแน่ คำตอบอยู่ที่คุณภาพชีวิต คุณภาพเราแค่นี้จะไปสู้ใครได้ เราก็หาเช้ากินค่ำแหม เออเราจะไปอะไรบ่เครียดดิ คนที่เครียดคือคนที่มีความทุกข์อยู่แก่ใจ คนที่นั่งอมทุกข์มันจะออกผ่านหน้าเหมือนอมขี้นี่แหละ อมทุกข์เหมือนอมขี้มันอย่างอมทุกข์ไม่มีความสุข หน้าอมทุกข์เหมือนหน้าอมขี้ หน้ามีความสุขอุ้ยบ้าตัวเอง พี่น้องอันนี้ส่วนกลางหมู่บ้านเด้เฮ็ดดีดีไม่เคยมานั่งสักที เพิ่งจะเคยมา กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม จมหยาง จะพูดด่าข่อยตี
โอ้ยโพดว่าเธอสลัดฉันกินฮอดเธอฉัน
มักโพดาแต่พยานฟินแลนด์เดอบอดโนดกระไร
ฉันก็ ฉันเห็นแล้วฉันก็เลยมันใส่เออไม่งั้นเสียงในหัวพี่มันดังโพด
หัวฉันติดถ้าเจ้าวันใส่นอกจากขอแค่ยังอยู่นี่
เอาฉันก็สิมันใส่ละฉันก็ ฉันก็ว่าเออเธอโปรเจกต์หลายฉันมีแต่คำเบาเนาะฉันก็ว่าจะซื้อนี่ล่ะ
ก็ฉันกับโปรเจกต์ ฉันกับมีไรสดอะไรอย่างดูเนาะกับมีโครงการขายของดูเนาะ
เอ อ ไอคิวงงคิวงานน่ะเธอมันก็หลายเธอก็เออพอแต่คิวงานคิวอย่างฉันก็เลยอิจฉาฉันก็เลย
ที่
เอ๊ะ กูคือรำคาญแต่ว่า ปกติฉันก็บ่เคยยุ่งดอก
<laughs> อย่ามาหาน้ำข้านน้องใช้เจ้าของหลายน้องใช้เป็นด่าล่าดิ
ปกติก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้อย่างนี้ล่ะ
น้องใช้เป็นด่าล่าอย่ามาหาน้ำข้าน
จะไปหาว่าเด้อทั่วลงอีกเด้อ ฉันก็อิจฉาน้องสันอยู่ซื่อนี่ล่ะ
เอฟซีพยานฟินแลนด์ทั่วลงบอลโนดเด้อ อย่ามาบ้าให้เพื่อนฟินแลนด์นะ
หมอลำปีเดียวแหม
ทั่วบอสบิ๊กลงบอสโนดนะอย่ามาพูดให้นะ
เออหมอลำปีเดียวมีแต่คิวงานไลฟ์ส่งไลฟ์สดเยอะแยะมากมายเนาะ
<laughs> นี่แต่ใคร
ซื้อนั่นซื้อนี่แตกตึมๆอยู่เนาะก็เลยว่าโอ้ ฉันก็เลื่อนไปเห็นซื้อดอกฉันก็เลยว่าโอ้มันมันคือต่างกันเถอะเนาะ
<laughs> อายด่าล่าอย่าไปอายอันนี้น้องไปด่าล่ากับยูซื้อให้น้อง นั่นนี่นู่นแน่
โอ้ยซ้ำนี่ละโอ้ยโอ้ยไล่สดที่ซ้ำนี่ได้ขนาดซ้ำนี่ละโอ้ยย่านย่าน
เอา พยายาน <coughs> เราเมื่อไร ฉันจะได้ เป็นแฟนเธอ พี่น้องป้องปลาย กดติดตามให้หน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ใครเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วใครไม่เคยดมยาดมบ้างอ่ะ มีบอก เปิดจะได้เปิดตะกร้าก่อนจะออกเดินทางไปพี่เจนนี่ เท้าไผ่ เท้าตำรวจข่อยไม่ตำรวจมาดูแลข่อยเด้ เท้าตำรวจจ้า แฟนเก่าแฟนฟินแลนด์ที่เขาที่เขาสาเขาลือ แฟนคนแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยังเลยพะนะ มันมีอยู่หรอคนที่ไม่เคยดมยาดมฟินแฮงมันมีอยู่หรอดังขนาดนี้หนักบื้อ มันกล้ามีหรอยาดมฟินแฮงไม่มีใครกล้าไม่มีใครเคยดมมันมีอยู่หรอ ไม่เชื่อหรอก อย่ามาตัว เสียหลังมองห้องเสียห้องเสียหลังห้องหลังมึง ไม่เชื่อหรอก มันไม่มีหรอกใครไม่เคยดมยาดมฟินแฮงดังระดับโลก บ่อยเขาได้เออมันดังระดับโลกขนาดนี้ เพราะลงฝรั่งอะไรก็ใช้บริการของเราหมด ฟิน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 อึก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  มันมีอยู่หรอไม่มีหรอกไม่ปักหรอกไม่มีใครซื้อหรอกยาดมเราน่ะ มันดังอยู่แล้วมันไม่มีใครซื้อมันเขาอยู่มีติดบ้านทุกหลังคาเลยอยู่แล้ว มีสิบอันเดือนในบ้านเจอทุกจุด <laughs> หลอกหลอนเนาะ ฟินแฮงหลอกหลอนเนาะเธอพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลกไม่ดังได้ไงพรีเซนเตอร์สวยที่สุดในโลก แคปชั่นอย่างนี้ มันแคปชั่นเก่าบ่สู ไอ้บ่จู ฉันใส่แคปชั่นอย่างมันในสดเถอะมันเบิ่งบ่ เอาใครขึ้นตะกร้านี่ ตายแล้วอุบัติเหตุตะกร้าขึ้นอุบัติเหตุ เจ็ดสิบห้าบาท ให้เวลาซื้อสินค้าภายในสิบนาทีเด้อ ว่ายาดมเรามันดังมากแบบขายดิบขายดีมากตอนนี้ให้เวลาสิบนาทีพอนะ
นี่ดิขึ้นอยู่
ขึ้นมาอะไร ไป ให้เวลาสิบนาทีนะครับ ในการซื้อสินค้านะ เพราะว่าผมต้อง สินค้าผมมันดังมาก ดังแบบ เมืองคานต้องเชิญไปขายอยู่ที่หน้าเมืองคานไปตั้งบูธหน้าเมืองคาน เออ สินค้าผมดังจะต้องไปตั้งบูธอยู่หน้าเมืองคานที่ฝรั่งเศส